สวัสดีค่ะ คลิปเสียงนำสมาธินี้เป็นคลิปเสียงนำสมาธิยามเช้าเพื่อจะให้คุณเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีพลังค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว หากคุณยังนอนอยู่บนที่นอน คุณสามารถนอนทำสมาธิได้ หรือหากคุณอยากลุกขึ้นมานั่ง คุณก็หาที่สงบสงบ นั่งแล้วหลับตา เราจะมาเริ่มต้นโดยการหายใจเข้าลึกๆ ผ่านจมูก และปล่อยลมหายใจออกทางปาก ช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงลมหายใจที่เต็มปอด และหายใจออกช้าๆ ปล่อยทุกสิ่งที่คุณกำลังกังวล หรือความคิดต่างๆที่คุณเคยคิดกำลังผุดตัวขึ้นมา ปล่อยมันลง วางมันลง เราจะมารีเซ็ตการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกัน หายใจลึกๆ ให้เต็มปอด ผ่อนคลายอย่างมีความสุข สดใส มีพลัง ทำแบบนี้เรื่อยๆ ต่อไปอีกสักครู่นะคะ ตอนนี้ให้คุณมุ่งเน้นไปที่ความรู้สึกของร่างกาย โดยเริ่มจากปลายเท้า รู้สึกถึงปลายเท้า ค่อยๆ รู้สึกถึงเท้ากับพลังโดยรอบปลายเท้าของคุณ รับรู้ถึงความอบอุ่น ที่ไหลจากปลายเท้า ขึ้นมาสู่ข้อเท้า ขึ้นไปที่ขา ขึ้นมาเรื่อยๆ ความอบอุ่นนั้น ขึ้นไปที่สะโพก พลังความอบอุ่นทำให้เรามีความสุข ขึ้นไปที่กลางลำตัว รู้สึกถึงความรู้สึกของร่างกายที่ผ่อนคลาย และเต็มไปด้วยพลังที่เติมเต็มและเต็มเปี่ยม ขึ้นมาเรื่อยๆที่หน้าอก พลังนั้นขึ้นมาที่หัวไหล่ ขึ้นมาที่ลำคอ และที่ใบหน้า รวมไปถึงทั้งศีรษะของเรา พลังแห่งความสดใส เต็มเปี่ยมอยู่ภายในร่างกาย ทุกอวัยวะ ขอบคุณร่างกายที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อคุณทุกวัน ขอบคุณที่ทำให้มีสุขภาพที่ดี และสามารถเดินทางไปในวันใหม่ได้ ขอบคุณทุกอวัยวะของเรา ระหว่างนี้ให้คุณเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างมีพลังอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณทุกสิ่งที่คุณมีในชีวิต ตั้งแต่สิ่งเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นที่นอน ห้องนอน ผ้าปูที่นอน ลมหายใจที่ตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้า ดวงตาที่ลืมตาขึ้นมายังมองเห็นสิ่งดีงามบนโลกใบนี้ ขอบคุณแอร์หรือพัดลมที่ทำให้นอนหลับได้อย่างสบาย ขอบคุณบ้านที่สามารถอยู่อาศัยได้อย่างอบอุ่น ขอบคุณที่ตื่นขึ้นมามีโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณ mindset ของตัวเองที่ทำให้อยากพัฒนาตัวเองทั้งร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ผ่านมา ที่ฉันไม่สนใจเลยว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่ที่แน่ๆ มันส่งผลให้นำไปสู่การเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน และเป็นเราได้จนทุกวันนี้ และเช้าวันนี้จะเริ่มต้นวันที่เต็มไปด้วยพรอันสมบูรณ์ ที่เราขอมอบพรนั้นให้กับตัวเอง มอบให้กับผู้ที่พบเจอเรา มอบให้กับผู้ที่คิดดีทำดีกับเรา เรารับรู้และชื่นชมความโชคดีที่มาถึง มีพลังและความสามารถในการสร้างสิ่งที่ดีในชีวิต ขอบคุณ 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 ตอนนี้ให้คุณจินตนาการถึงแสงสว่างอบอุ่นที่ส่องผ่านร่างกายของคุณ มันเป็นแสงที่เต็มไปด้วยพลังและความรัก จินตนาการว่าแสงนี้เริ่มจากศีรษะ ลงไปถึงใจ ไหลผ่านทั่วร่างกาย หากคุณกำลังนั่งสมาธิอยู่ ให้คุณนั่งจินตนาการไป แต่หากคุณฟังไปด้วยและทำกิจวัตรยามเช้าไปด้วย ก็ขอให้คุณจินตนาการ เช่นตอนที่คุณกำลังอาบน้ำ รู้สึกถึงน้ำที่ไหลผ่านเป็นแสงสีทองอร่าม จากหน้า ศีรษะ ผ่านไปทั่วทั้งร่างกาย ลงไปที่ใจ รู้สึกถึงพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้น รู้สึกถึงความสดชื่นและความแข็งแรงที่เติมเต็มตัวคุณ และวันนี้มันจะเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ และจะดีขึ้นแบบนี้เรื่อยๆ ในทุกๆวัน ตอนนี้ให้คุณตั้งเป้าหมายสำหรับวันใหม่ รู้สึกถึงความมุ่งมั่น และพลังที่คุณมีในการทำสิ่งที่ดีที่สุด ให้บอกกับตัวเองไปเลยว่า วันนี้ฉันจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ด้วยความสงบและความมั่นใจ ฉันมีพลัง ฉันมีความสามารถในการสร้างวันที่ดีได้ด้วยตัวของฉันเอง บอกกับตัวเองย้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ฉันจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยความสงบและความมั่นใจ ฉันมีพลังและความสามารถในการสร้างวันที่ดีด้วยตัวของฉันเอง วันนี้จะเป็นวันที่โชคดีของฉันอีกหนึ่งวัน ไม่ว่าจะพบเจอใคร ทุกคนพร้อมให้ความช่วยเหลือฉัน สนับสนุนฉันในทุกๆด้าน และฉันเองก็ขอบคุณ ทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือนั้น ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เข้ามา ขอบคุณเพื่อนที่ทำงาน ขอบคุณการเดินทางไปทำงานที่ดี ขอบคุณตัวเองที่มีสมองมีพลังความคิดสร้างสรรค์ ในการลุกขึ้นไปสร้างสรรค์วันที่ดีในทุกๆวัน ฉันมีพลัง ฉันมั่นใจ แต่ฉันก็มีความสงบอยู่ภายใน ฉันมีความสามารถ มีศักยภาพที่จะสร้างสรรค์วันดีๆของฉันเอง พลังทุกอย่างเต็มเปี่ยมอยู่ในตัวฉัน และฉันก็สามารถส่งต่อพลังนี้ให้กับคนอื่นได้ โดยที่ไม่มีพลังลบใด จะมากดพลังของฉันได้ ฉันสงบ ฉันมั่นใจ ฉันมีพลัง ชีวิตฉันเต็มไปด้วยศักยภาพ พลังล้นเหลือ มีสมาธิ โฟกัส มั่นใจกับทุกสิ่งที่ทำค่อยๆกลับมานะคะ ขยับมือขยับเท้า เริ่มการเคลื่อนไหว หรือหากคุณแต่งตัวอยู่ ค่อยๆกลับมายิ้มให้ตัวเองในกระจก รู้สึกถึงความสงบ และพลังที่ได้รับอย่างเต็มเปี่ยม ขอบคุณที่ให้เวลาสำหรับการทำสมาธิในวันนี้นะคะ ขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกและความโชคดีอย่างไม่รู้จบ หวังว่าเช้านี้ของคุณจะดีขึ้น และความรู้สึกที่คุณให้พรอันสมบูรณ์กับตัวเองนั้นเป็นพรที่ประเสริฐที่สุด โชคดีค่ะ